ยินดีต้อนรับกลับสู่อีกออโตรีวิวสถานที่ที่ความหลงใหลและสมรรถนะของรถมาพบกันอย่างลงตัว วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Ferrari Roma รุ่นปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายมะลำพองของอิตาลี สำหรับใครที่ชื่นชอบรถที่มีสไตล์หรูหรา สง่างามแต่ยังคงความดุดันและแรงแบบซูเปอร์คาร์ไว้ครบถ้วน นี่อาจเป็นรถที่คุณตามหามานานมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้โรมารุ่นใหม่นี้น่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อมองจากภายนอก Ferrari Roma ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราแบบมินิมอลไว้เหมือนเดิม แต่รุ่นปี 2025 ได้รับการปรับแต่งเส้นสายให้มีความคมชัดและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่กว้างขึ้นพร้อมลวดลายตาข่ายที่ช่วยในการระบายความร้อนและเพิ่มความเท่แบบมีระดับ ไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้เฉียบคมขึ้นพร้อมกับเส้นไฟ DRL ที่เพิ่มความดุดันให้ด้านหน้ารถได้อย่างชัดเจน ทางด้านท้ายรถยังคงเอกลักษณ์ด้วยไฟท้ายทรงแยกคู่ แต่ได้รับการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยขึ้น ท่อไอเสียคู่แบบสี่ปลายยังคงอยู่ พร้อมวาล์วควบคุมเสียงที่เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ ดิฟฟิวเซอร์ด้านหลังถูกออกแบบใหม่ให้เพิ่มแรงกดอากาศขณะขับขี่ความเร็วสูง โดยไม่เสียความเรียบหรูของตัวรถ ล้อแม็กแบบใหม่ใช้วัสดุฟอร์จอน้ำหนักเบา พร้อมตัวเลือกตกแต่งภายนอกด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ ในส่วนของขุมพลังโรมา 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 3.9 ลิตรทวินเทอร์โบ แต่ปรับจูนใหม่ให้มีแรงม้าสูงถึง 630 แรงม้าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าแรงบิดยังคงอยู่ที่ 760 นิวตันเมตร ส่งผ่านพละกำลังได้อย่างต่อเนื่องและนุ่มนวลจากการปรับกล่อง ECU และระบบอัดอากาศใหม่อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายใน 3.2 วินาที และความเร็วสูงสุดทะลุ 320 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบเกียร์ยังคงใช้เกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดที่ยกมาจากรุ่น SF90 แต่ปรับเซตให้เหมาะกับบุคลิกของโรมาที่เน้นการขับขี่แบบ Grand Touring เปลี่ยนเกียร์ได้เร็วและนุ่มนวล พร้อมเสียงท่อไอเสียที่กระหึ่มในจังหวะลดเกียร์ ระบบ Launch Control ถูกปรับใหม่ให้ตอบสนองได้แม่นยำยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการออกตัวที่ทรงพลังไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแบบไหน จุดเด่นของโรมาที่ยังคงอยู่และได้รับการพัฒนาในรุ่นใหม่นี้ คือความสมดุลในการขับขี่ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ พร้อมกับโช้คแบบแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตอบสนองได้ฉับไวขึ้น ทำให้การเข้าโค้งมั่นใจยิ่งขึ้น ในขณะที่ยังคงความนุ่มนวลในโหมดคอมฟอร์ต ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับปรุงใหม่ให้มีน้ำหนักและความแม่นยำดียิ่งขึ้น ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวรถมากขึ้นทุกครั้งที่หมุนพวงมาลัย ปุ่ม Manettino ที่อยู่บนพวงมาลัยยังคงอยู่ช่วยให้คุณสามารถสลับโหมดการขับขี่ได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่โหมด Wet Comfort Sport ไปจนถึง Race ที่ถูกปรับใหม่ให้มีระบบควบคุมการลื่นไถลเวอร์ชันล่าสุดจาก Ferrari ทำให้คุณสามารถขับรถแบบ drift เล็กๆ ได้โดยที่ยังควบคุมรถได้อย่างปลอดภัย เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสนุกแต่ไม่อยากเสียความมั่นคง ภายในห้องโดยสารโรมารุ่นใหม่ยังคงกลิ่นอายของความทันสมัยและความหรูหราเอาไว้อย่างเต็มที่ ดีไซน์แบบ Dual Cockpit ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมีส่วนร่วมในการขับขี่ วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้หนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูงพร้อมตัวเลือกสีใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะปี 2025 ที่ผสมผสานระหว่างสีน้ำเงินกรมท่ากับทองแดงได้อย่างลงตัว หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลได้รับการอัปเดตให้แสดงผลได้เร็วขึ้น และสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบมาตรวัดอนาล็อกคลาสสิก หรือแสดงแผนที่นำทางแบบเต็มหน้าจอ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางมีขนาดใหญ่ขึ้น และรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบควบคุมอุณหภูมิยังคงเป็นระบบสัมผัส อาจไม่ถูกใจทุกคนแต่การตอบสนองนั้นลื่นไหลและเรียนรู้ได้ง่าย หน้าจอฝั่งผู้โดยสารยังคงมีอยู่ ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถดูข้อมูลการขับขี่ เพลงหรือเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ซึ่งแม้อาจดูเป็นลูกเล่นสำหรับบางคน แต่ก็เพิ่มความรู้สึกร่วมในการเดินทางได้อย่างดี ระบบเสียงได้รับการปรับจูนใหม่ร่วมกับแบรนด์เครื่องเสียงระดับไฮเอนด์ให้เสียงที่ใสและเบสที่แน่นมากยิ่งขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าเหมาะสมกับรถ Grand Tourer ใช้เดินทางระยะไกลได้อย่างสบาย เบาะหลังอาจไม่เหมาะกับผู้ใหญ่นั่งจริงจัง แต่สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ เพิ่มรายละเอียดเล็กๆ เช่นที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของตรงกลางให้ใช้งานง่ายขึ้น ในด้านระบบความปลอดภัยโรมาปี 2025 ได้เพิ่มระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เข้ามาอย่างสมดุล ไม่เยอะเกินจนรบกวนอารมณ์ในการขับขี่ ระบบที่มีได้แก่ Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา กล้องรอบคันและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Ferrari พยายามให้ระบบทั้งหมดทำงานอย่างแนบเนียน ไม่ดึงความสนุกจากการขับรถออกไป แม้ว่าความประหยัดน้ำมันจะไม่ใช่จุดเด่น แต่ Ferrari ได้เพิ่มระบบตัดการทำงานของกระบอกสูบ และระบบสตาร์ทดับเครื่องยนต์อัตโนมัติที่ฉลาดขึ้น ทำให้ประหยัดน้ำมันในเมืองได้ดีขึ้นเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่ของแต่ละคน ลูกค้ายังสามารถปรับแต่งโรมาปี 2025 ได้อย่างเต็มที่ผ่านโปรแกรม Tailor Made ของ Ferrari ตั้งแต่สีภายนอกลายเบาะวัสดุแผงแดชบอร์ดไปจนถึงดีไซน์พิเศษเฉพาะบุคคลเรียกได้ว่าคุณสามารถสร้าง Ferrari ที่ไม่เหมือนใครตามสไตล์ของตัวเองได้เลย การได้ขับโรมาปี 2025 คือประสบการณ์ที่ผสานระหว่างความนุ่มนวลและพลังดิบได้อย่างสมดุล รถคันนี้ไม่เพียงแค่ขับสนุกแต่ยังทำให้คุณรู้สึกหลงรักทุกครั้งที่ขึ้นหลังพวงมาลัย มันไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งในสนามแข่ง แต่มันถูกสร้างมาเพื่อการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ความประณีตและเสน่ห์ของรถ GT ที่แท้จริง โรมาปี 2025 เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่รักในสมรรถนะแต่ไม่ต้องการความหวือหวา เหมาะกับคนที่ชอบเดินทางไกลพร้อมความสบาย และสำหรับคนที่ต้องการ Ferrari ที่ใช้ได้ทุกวันโดยไม่เสียสไตล์หรูหราและความสนุกในการขับขี่ ถ้านี่คือคุณโรมาคันนี้คือคำตอบ และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Ferrari Roma ปี 2025 สำหรับวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกด Subscribe และเปิดแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเนื้อหาดีๆ จากอีกออโตรีวิวแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม